Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอและ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่บช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้นะคะ หนุ่มแอมเขาจะพาเราไปท่องเที่ยวกันที่จังหวัดนครนายก ที่ภูอิงนาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทคาเฟ่ที่มาพร้อมกับที่พักเก๋ๆ จะสวยงามขนาดไหนนั้นตามเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะมาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับวันนี้พามาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกนะฮะใครที่มีทริปโปรแกรมอยากจะมาเที่ยวที่จังหวัดนครนายก อยากจะมาดูที่พักเก๋ๆนะครับบรรยากาศธรรมชาติ พร้อมกับมีคาเฟ่ด้วย ผมแนะนำที่นี่เลยฮะชื่อว่าภูอิงนาคาเฟ่ครับไปเที่ยวพร้อมกันด้านในเลยครับ นี่แหละฮะภูอิงนาคาเฟ่ครับคาเฟ่กับบรรยากาศท้องทุ่งนาเขียวขจี ล้อมรอบไปด้วยภูเขาด้วยนะครับ มีทั้งคาเฟ่เก๋ๆอาหารอร่อย แล้วก็ยังรวมถึงที่พักด้านโน้นครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนฮะ ในส่วนคาเฟ่นะครับก็มีทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็มีเมนูอาหารให้เลือกด้วยนะครับไปเข้าไปดูกันนะฮะ โอ้โห เมนูอาหารเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย เครื่องดื่มก็เยอะนะฮะ ชื่นใจฮะ ในส่วนของ outdoor เนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศนี่ดีมากๆครับ เห็นวิวทุ่งนาชัดเจนดูแล้วสบายตาจริงๆฮะ อยากจะนั่งมุมไหน อยากจะถ่ายรูปมุมไหนนี่เดินไปได้ทั่วบริเวณนี้เลยครับ ได้เครื่องดื่มมาแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาบนนี้ก็ได้นะฮะ อีกหนึ่งมุมครับ สวยมากครับ เขาเรียกว่าหอชมวิวชั้นสองครับ บรรยากาศนี่แอบบอกว่าดีกว่าข้างล่างเยอะฮะ เพราะว่าเห็นท้องนาเห็นภูเขาด้านหลังชัดเจน แล้วก็สวยมากๆครับ มุมถ่ายรูปนี่เยอะมากๆนะครับ เลือกเอาตามใจชอบเลยครับ อยากจะมุมไหนที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะจริงๆฮะ นอกจากคาเฟ่นะครับที่นี่ก็ยังมีที่พักให้บริการด้วยครับ มีทั้งโซนนู้นที่เป็นบ้านหลังๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะเป็นรถบ้านเขาบอกว่าสวยด้วยแล้วก็สบายด้วยนะครับ มีที่นอนมีแอร์มีตู้เย็นมีไมโครเวฟทุกอย่างครบครันครับอยู่ได้สบายๆเลยฮะไม่ต้องกังวลว่าจะลำบากนะฮะมีตู้เก็บของมีอะไรทุกอย่างแบบนี้เลยสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้วย ครบเลยฮะ ลองจินตนาการตามดูนะครับบรรยากาศในช่วงเย็นกับอากาศแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราสั่งปิ้งย่างไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะเอยอะไรเอยเนี่ยนะครับมานั่งปิ้งย่างกันหน้ารถบ้านเลยนะฮะ จะฟินขนาดไหนครับเพราะที่นี่เขามีบริการตรงนี้ด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยครับว่าต้องสั่งต้องทานตรงนี้กับบรรยากาศแบบนี้แหละฮะ มีโอกาสลองแวะมาดูฮะไม่ไกลกรุงเทพเลยครับยิ่งในช่วงหน้าหนาวนี่อากาศฟินสุดๆแน่นอนครับวันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนติดตามได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ
เอต้องขอขอบคุณ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกกับสถานที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้นะคะ